กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับแบทแมนเจ้าชายรัตติกาล แล้ววันนี้แบทแมนจะมาเล่น map The Strongest Battlegrounds ครับ เริ่มมาแล้วเข้าโหมดอื่นไปเลย วันนี้แบทมาเล่นคนเดียวนะครับ แล้วก็จะวิเศษหน่อยนิดนึงครับ เริ่มมาก็มีแต่คนแล้วเนี่ย เยี่ยนเลย พายุ เขาบอกกินไป บิน วันนี้เราจะถ่ายคลิปยาวนะครับ เป็นคลิป20 นาที ไป คิดว่าตัวเองจะโหดคนเดียวเหรอ อะไร คอมโบ ไม่โดน โอ้ตาย รอบนี้เราจะทำคลิปแบบพูดตลกตลกนะครับ ผมจะไม่อยากพูด ครับ ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงพอดีมันดังไม่ได้ยินเสียงครับ ไป เราหา ดัมมี่กันดีกว่า ไป อุ้ยโดนคนต่อย พี่ชายไม่โดน ต้องบินบินไม่ทัน ดัน โอ้ละยายายา พายุแม่ไม่โดน พายุกดไม่ทัน จะต่อยเพื่อตายแล้ว อาจจะมีเสียงทีวีนิดนึงนิดหน่อยก็ได้นะครับ ไป ชะมัด ไม่โดน ตอนนี้ฉันเกลียด โอ้ยไม่โดน เสียนไม่โดน บินไปกัน มาไป บีกางเกง ไป ขึ้นดาว แล้วหยิบขยะด้วยหยิบถังขยะ เตรียมพร้อมไปเลย ไม่โดนหรอก เตรียมพร้อมรับพลังได้เอาไปเลย อุ้ย อะไรเมื่อกี้เสียงตบอะไรอ่ะ น่าสนใจดีเสียงเมื่อกี้ หยิบถังขยะเตรียมไว้จะปาเลย โมแต่โดนแอค ชั่นเนี่ยชั่น ฮาร์ดท่าไปนิดนึงนิดหน่อยบินหนี อย่างนี้ต้องหยิบถังขยะหน่อยแล้ว อย่าหมดแต่ อุ๊ย โอ้โหแรงเกิน โอ้โห กำแพงแตกไหมเนี่ย พอเขาอัปเดตกำแพงแตกมาแล้ว เฮ้ย ได้ดัมมี่ตัวฟรี อัพเลือดให้ดัมมี่ก่อน เฮ้ยรับอัพเลือดไม่ได้ดู ไม่มีระเบิดอะบักอะไร ตัวที่เพื่อน พอดีแรงนิดนึงนิดหน่อยนะ เอาหายไปเลย เจ็บคอนิดนึงนะครับคลิปนี้แบทก็จะเจ็บคอมากๆ นั่นใครนะ นั่นคนที่ชอบบูลลี่เราเมื่อก่อน แต่ว่าปลาถังขยะไม่อยากเลย เพราะเขามันมา แล้วจะแบนเขาไม่ได้นะ อุ๊ยใจหายหมด ว่ามือเนี่ย เก็บพลังเซนตามะว่า อุ๊ยลบได้ ชาร์จพลังเหรอชาร์จพลังเหรอพลังเหรอ เรื่องของ อุ๊ยไม่โดน แล้วกินอย่างเดียว อุ๊ยอยากทำแบบไม่โดน เหลือแต่ขา เฮ้ย อุ้ยไม่โดน ปกล็อกคำเร็ว ที่9พายุไปเลย แบบเน้นๆ จับมาเน้นๆอุ๊ย โทษทีที่ ปฏิแรงนิดนึงนิดหน่อย อุ๊ย อุ๊ยโอ้ชิ อุ๊ยโทษที โทษที ไม่ขอโทษแล้วพี่ ไม่กลัวละ ไปต่อสู้ที่อื่นไป โอ้ย เสียงตบมาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้ คลิป7 นาทีแล้วนะครับ ไป ไม่ได้นะครับ ไป บอกมาแล้วว่าอย่าโมแต่บิน ว่าอย่าโมแต่ยิงเก็บ เฮ้ยไม่โดน เกลียดตัวนี้ เฮ้ยปิวไปไหนแล้วน่ะ ใจหน่อยนี้ใช้ skill ปาไปไกลๆหน่อย บินอยู่ ซ่อนเลยครับซ่อนที่อยู่ เฮ้ยเอาจริงหมดยังได้เต็มแล้ว พลัง ดาว ไม่มีใครจัดการฉันได้ เฮ้ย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  เฮ้ยเป็นไรอ่ะ โอ้ โอ้โห มาแล้วทุกคน โอ้โห ปัง ว้าวเท่มาก ระเบิดเลย ตึงจัด มาสิ อ๋อขึ้นฟ้า โอ้ โอ้ตึงมาก เมื่อกี้มันคืออะไร เมื่อกี้มันคืออะไร นี่ถึงเวลาการถือถังขยะจริงจังบอม โดนด้วย โดนเต็มต่อหน้าต่อตา ไป อย่าพึ่ง ต้องมาช็อตแกนกับผมก่อน หนี เก็บของหน่อย ตาย ไปกันต่อครับ นั่นอะไร เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ นี่อายุ อุ้ย เกิดแล้วมันคือ นี่เขาเป็นไร เขาเป็นไร เป็นไร เป็นไรฮะ เป็นไร คือเป็นอะไร อุ๊ยโดนช็อต ค่ะ อุ๊ยใจหายหมดเลย โอ้ย โดนละ ไม่ได้ อยากได้คิวครับผมมีคิวเยอะ ผมมีรองมาแล้ว รองคนใหม่ของ รองคนนี้จะทำให้ผมมีคิวเยอะกว่าเดิม เฮ้ยผู้ชายคนนี้เป็นไง ไม่เป็นไร นี่คือเด็กเคาน์เตอร์ครับ โอ้ย ไป ไม่โดนหรอก พลังตอนตื่นมาแล้วพลังตื่นแสงฟ้า โอ้ยมาแล้วอีกแล้วรอบที่สอง ตื่นวิญญาณ โอ้ เย้รอบที่สอง อุ๊ยเขาใช้หมดจริงจังเหมือนกันเนี่ย หนีต้องบิน ไป โอ้ บอม เขาจะเจ๋งกว่า หรือใครจะเจ๋งกว่ามาดูกัน บอกเลย ชอบอะไรโมเดลชอบเหรอ อุ๊ย ยังไม่ทันถ่ายครับเลย ตายแล้วคน รอแป๊บหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามช่องแบทแมนให้เยอะด้วยนะครับ บ๊ายบาย